แล้วครับ
อยากรู้ก็ต้องเปิด
Friendly U A V on station.
ไม่น่าทัน
เปิด ยู เอ วี ป่ะ เปิดไม่ล่า
Ultra One, enemy threat is moderate near your
ไม่ต้องหรอก
เปิดแล้วใน
location.
ยู เอ วี ไม่มีคน
เนี่ยเขาเขาเปิดแล้วนี่
คนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีบอทแม่เลิศนะ
ใครจะเอากล่องออกไหมล่ะ
อ๋อนี่ไงที่นอนเป็นศพจมอยู่
Seeing increased activity in the area. Stay sharp.
มีตัวปะ
Ultra One, actual. U A V is returning to base.
เก็บดิ
Ultra One, weapons case secure. Be advised, enemy operators are tracking your location.
ไปข้างบนไหม ซื้อออกเหรอโอเคแล้วแต่อ๋อมีคนมีคนรวยอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
อ่าไอคนรวยไปแล้ว
ไม่ใช่ถือถือกล่องอยู่นะ ซื้อออกหรือเปล่า
ออกได้
นั่นไงหมา
เฮ้ยรถมารถดึงมา
คนเหมือนรถคนมาเหมือนรถ
เอาปะ
มัน
เฮ้ยคนว่ะทิ้งกล่องก่อนไหม
มา
ไอเชี่ยรถติดรถติดรถติด
Intel shows the warlord Al Nar.
Le gars, il est juste derrière toi, à gauche, à gauche, à gauche, derrière.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engaging your discretion.
มันตายหมดยัง
ชุบได้ไหมเชื่อชุบไม่ได้อีกไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ผมแค่จะเช็คว่ามันตายหมดยัง
มันขึ้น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 
กับดักก่อน
นี่ไง
เหยียบ
มาดู
เหมือนจะมีมีตัวบ้าง
Don't make this a habit, yeah?
ผมมีเกาะชุบผมมีเกาะชุบ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ขอบคุณครับ
Our U A V is orbiting the area.
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โอเคงั้นไปซื้อซื้อออก
เผื่อกอโค้ดนะเดี๋ยวนะเผื่อกอโค้ดอ๋อออกไปแล้ว
ว้าย
ว้
ว้าย
มาล่าแท้ๆแต่ตาย
วางเหยื่อเหยื่อกินเบ็ดจะเก็บไหม
แม่งรถติดเมื่อกี้ปะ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 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปเลยไปเรียกไปเรียกไปซื้อแล้วก็ไปเรียกฮอเลยครับ
รอบนี้ผมเล่นไม่ดีเลย
ได้อยู่ไม่ดียังไงขาดไปคนนึงก็เหนื่อยอะ
กดกดกด
มาแบบมาดราม่าแบบไปปุ้มอีกแล้ว
เฮียนี่นินทาจะระยะเผาขนเลยนะเนี่ย
โอ้มันมาตอนไหนวะมาเงียบ
ซื้อซื้อซื้อออก
ได้ยินด้วยเอาดิ
ดราม่า
ซื้อซื้อซื้อออกก่อนซื้อออกก่อน
ดราม่าแบบปุ้มแล้ว
ไปขโมยแว่นเมียมาใส่เรียบร้อยแล้ว
จอยตี้กูเลยปุ้มกำลังจะออกแล้ว
ซื้อซื้อออกยังครับ
ซื้อยัง
ซื้อยังครับผมไม่ไม่มี
ซื้อยังครับ
ก็ยังไม่ได้ซื้อครับ
เดี๋ยวผมซื้อผมซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ เออ
โอ้โห มันจะมาแล้ว
Ultra One, extraction
รีบกดรีบกดโอ้โห วงสุดท้ายแม่ง จำไม่ได้
Ultra One, this is Dino four, inbound for extraction.
What?
Radiation's coming in hot. Be ready to move.
ว่าผมต้องไปหาข้าวกินก่อนผมเริ่มปวดท้อง ไม่ได้กินข้าวเลยอะ
Intel confirms the
เฮ้ย